สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม ทุกๆท่าน วันนี้ ปกติเรามีเรื่องเศร้าที่จะมาคุยให้กันฟังนะคะ แต่ ขอกินกันก่อนนะคะวันนี้เรามีไอ้นี่ค่ะ มีหอยนางรม เราซื้อมาจากร้านเอเชีย แถวบ้านเรานี่นะคะ แล้วก็ นี่นะคะ น้ำพริกแจ่วน้ำพริกสามรส ตำมือค่ะตำเองไม่ได้ใช้เครื่องปั่น ทำเองนะคะมันก็เลยจะดูแบบเหมือนหยาบๆหน่อยนะคะน้ำพริกเพราะเราไม่ได้ใช้เครื่องปั่นเนาะเราใช้เครื่องโครกโขก แล้วก็มี หอมเจียวค่ะ ตามด้วย นี่เลยนะคะ น้ำพริกเผาค่ะ ผักกระถินเราก็มีนะคะ แต่มันไม่ค่อยสวยเลยค่ะ เพราะว่ามันมาไกลมันเดินทางมาจากประเทศไทยกว่าจะถึงประเทศเยอรมนีมันก็ เป็นสภาพนี้แล้วอย่าว่ากันนะคะท่านผู้ชม เราก็กินกินกันไปเถอะค่ะเราอยู่เมืองนอกมีอะไรกิน ได้เราก็กิน เพราะว่า อาหารการกินที่อยู่เมืองนอกมันก็ไม่ใช่ว่าจะสะดวกสบายเหมือนกับของประเทศไทยนะคะ จะพูดกันเยอะเลยค่ะ เรา มาทานกันก่อนนะคะ หลังจากนี้เราจะมาเล่าเรื่องราว ว่าเรามีเรื่องเศร้าอะไรในใจให้ฟัง ขอทานกันก่อนนะคะทุกคน ใส่หอมไปก่อน แล้วก็ตามด้วยน้ำพริกเผานี่เลย ตามด้วยน้ำพริกเผา ผักกระถินนิดนึง มาค่ะ ทุกคน ทานหอยนางรมกันค่ะ อยู่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอยู่แบบ ยถาบันของ คนเมืองนอกแล้วกันนะคะ อยู่แบบยถาบันแบบ คนไทยที่อยู่ในต่างแดนแล้วกันนะคะ มีอะไรเราก็กินกันแบบนั้นนะคะ อย่าว่าไปนะคะ หอยนางรม ขนาดเขาแช่ฟรีซมาแช่ตู้แข็งมานะคะ มันก็ยังมีรสชาติที่หวานอยู่นะคะ ยังมีรสชาติที่เป็นหอยสดอยู่ อร่อยดีค่ะ มาค่ะ ทานด้วยกัน ใครมีอะไรก็มาทานด้วยกันนะคะ จะได้ ขอใช้มือแล้วกันนะคะ จะได้อร่อยอร่อยมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยค่ะ ใส่อะไรก่อนดี น้ำพริกเผาแล้วกัน น้ำจิ้ม ตำมือก็ รสเด็ดมาก ถ้าท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆนี่เราอยากให้ชิมฝีมือเราเลยนะคะ ว่าเราทำอร่อยขนาดไหน อร่อยจริง แต่ทุกวันนี้ ถึงแม้จะอยู่อาศัยอยู่ประเทศนอก มันก็มีอาหารที่ส่งมาขายจากที่ส่งมาจากประเทศไทยนะคะ มาขายที่เมืองนอกนี่ก็ บางทีก็สะดวกสบายอยู่นะคะ มีแทบ ทุกอย่าง มีอาหารแทบทุกอย่าง ที่เราต้องการบางทีนะคะ ที่เราต้องอยากจะกิน แต่ว่าจะให้มันเป็นของสดใหม่เหมือนกับที่เราไปกินที่ประเทศไทยเลย มันก็ ไม่ใช่อ่ะค่ะ ส่วนมากจะเป็นของ แช่ฟรีซมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็ใช้ได้อยู่ พอกิน น้ำพริกตำมือนี่ก็เผ็ดอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย เผ็ดพอสมควรเลย เผ็ดค่ะ ส่งคำสุดท้ายแล้วค่ะ เผ็ดมาก นิดนึง คำสุดท้าย หอมเจียวเยอะๆ โอ้ จะเข้าปากไหมนี่ โอเคค่ะ มาค่ะ มีความสุขค่ะ มีความสุขแล้วก็มีเรื่องเศร้า มีความสุข ที่ได้กินอาหารที่เราอยากกิน ตามวิถี คนอยู่ต่างแดนค่ะ เอาแล้วค่ะ ทานอาหารเราก็ทานเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเล่าเรื่องราวให้ฟังนะคะ ว่าเรามีเรื่องเศร้าอะไร เรื่องนี้อย่าดันดราม่ากันนะคะ สำหรับคนที่ชอบ สุนัขกับสำหรับคนที่ไม่ชอบสุนัขนะคะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่า เมื่อ10 วันก่อน เราได้ไปซื้อน้องหมาชิวาว่ามานะคะ ปกติซื้อมา2ตัวค่ะ ปกติซื้อมาพร้อมกันเลย2ตัว แต่ตัวแรก พอมาถึงก็อยู่กันได้ประมาณ2วันหรือ3วัน ก็ต้องเอากลับไปคืนเขานะคะ เพราะว่า ชิวาว่าตัวนั้นเขายังเป็นเบบีมาก เขาอายุได้แค่2เดือนค่ะ เบบีมันก็คือเบบีนะคะ เบบีก็เหมือนเด็ก เด็กคนนึงอ่ะ คือต้องการความ ดูแลเอาใจใส่อย่างมากเลย เหมือนเด็กทั่วไปอะค่ะ สุนัขก็เหมือนกัน แล้วผลสุดท้ายเราก็ต้องจำเป็นที่จะต้องเอาเขาไปกลับไปคืนเจ้าของ เพราะว่า เขาเข้ากับสามีเราไม่ได้ เพราะว่า เขาต้องการความดูแลแล้วเอาใจใส่มาก แล้วที่สามีเรา เขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ แต่ปกติแล้วความต้องการของเขานะคะ ที่ต้องการอยากจะได้ลูกหมาหรือน้องหมามาเลี้ยง เพราะว่าเขามีความคิดว่าการที่เขา มีน้องหมามาเลี้ยงอ่ะจะทำให้เขาแบบ มีอะไรในชีวิตมากขึ้น มี แบบว่า ได้มีเพื่อนเล่น ได้มีกิจกรรมทำกับน้องหมา อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ผลสุดท้ายมันก็เข้ากันไม่ได้ตรงที่ว่า แฟนก็ต้องทำงาน แล้วน้องหมาเขาต้องการความดูแล มันก็เลยเข้ากันไม่ค่อยได้ ก็เลยต้องเอากลับคืนไปคืนเจ้าของเขา แล้วทีนี้ตัวที่สองมา อยู่กันได้นานหน่อยเพราะเขาอายุได้3 เดือนเป็นเบบีเหมือนกัน แต่เขาอายุได้3 เดือน นี่ก็น่ารักมาก คือแบบ เรารักเขาเลยอะค่ะ แล้วทีนี้ก็ผลสุดท้ายก็อยู่กันไม่ได้เหมือนเดิมค่ะกับสามี เมื่อเช้านี้ก็ต้องเราก็เลย ต้องเอากลับไปคืนเจ้าของเขา คือแบบเราอยู่ด้วยกันมา10 วันค่ะ คือเรารักเขาแล้วอะ เหมือนเด็กคนหนึ่งแล้วอย่างทีเนี้ยเราอยู่ประเทศเยอรมนีมาอยู่ต่างแดนอะเราไม่มีเพื่อน ใช่ไหมคะ เราไม่มีใคร เราอยู่ตัวคนเดียว อยู่กับสามี2 คนในบ้าน แล้วทีเนี้ยพอเราได้เขามาแล้วเราก็รัก เปรียบเสมือนเขาเป็น ลูกคนหนึ่งเลยนะคะ รักเหมือนเขาเป็นลูกอยู่กันแค่10 วันน่ะ รักเขาเหมือนเป็นลูกคนหนึ่ง รักเขาเหมือนเพื่อน เหมือนเขาเป็นเพื่อนของเราคนหนึ่งเลยอะค่ะ นั่นแหละค่ะเรื่องเศร้าของเรา ปกติแล้วชื่อช่องของเราเนี่ย มันจะเป็นชื่อช่องแจ็คกี้ และชีนะคะ ชื่อช่องแจ็คกี้และชีพอเปิดมา เพื่อน้องโดยเฉพาะ ผลสุดท้ายแล้วเราก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนชื่อช่องใหม่นะคะ ต้องหาชื่อช่องใหม่ ที่มันเข้ากับ ตัวช่องนะคะ แต่เราก็ยังไม่รู้แล้วว่าเราจะต้อง ตั้งช่องชื่อว่าอะไร ต้องค่อยๆค่อยๆดูกันไปนะ ว่าจะใช้ชื่อช่องใหม่ว่าชื่อว่าอะไร นะคะ เอาละค่ะ เรื่องเศร้าของเราก็มีอยู่แค่นี้ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมและรับฟังเรื่องราวของเรา จากคนไทยในต่างแดนค่ะ หรือคนอีสานในต่างแดนค่ะ สวัสดีค่ะ